สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววิเทสตอรี่ อะไรอยู่หลังบ้าน เฮ็ดหยัง ขันส้มผักอยู่ เดี๋ยวจะเพิ่งมา
ประกาศขัน
อันกระล่ำ เอ้ยอายะอายะ ขันส้มผักกระล่ำใส่ผักเป็น <laughs> ไปโลด
บ่บ่ท่านลืมบ่มึงหุ่งบุกนะ
เหลืองเลยได้
บ่
จ้า เหลืองหลายลูกเลยได้ประซุม
มันก็หวานตามแซ่บบ่
หนูตำอร่อยอยู่หนูเอามานึ่งใส่ปลา
เออ
มาเอาเด้อถ้าพยากตำ
โอ้ก็บ่เอาแล้วเขาว่าคนขี้รัก
เอากระมากับเอิญเอาเนาะ
มันดูกันนะแจกเอฟซีจ่าเนี่ยนะวะ แจกเขาเนี่ยเขาแจกเจ้าของลาย
ข้าเจ้าอย่าได้ก็ให้พยาไทยก็มาเอามาขอเอาเอิญเอา เอาไปตำ ต้นอยู่ทางข้างนะมันตำมะฮุงยาวแห้งโดกตัวนี้แห้งโดกข้างๆนี้
บ่
โอ้ยโดกย้อยอยู่ไม่มองอยู่
ว่าคุณชูอะนะ
จ้า
เออเขามันบังมันบังเฮ้ยมาแล้วแน่บ่เห็นเห็นแต่ยอดมัน
<laughs> ย้อยตัวนี้หายาวแค่เซาะนี่
บ่
จ้า มาเอาโลดยังค่ะอันนั้นเอิญเอาก็ได้แล้วสิทางให้ให้ยามจะต่ำ
เออ ยากสามมันหุ่งเลืองคืออีนายอุ้ยว่ามันมาขอมาหุ่งกันไปอยู่เนาะมาหุ่งเลืองถึงเรา เลืองแล้ว จักแล้วว่ะ
เลิงเลยฮะยังเลิงบ่คักปันใด ยังบ่เลิงแห้งอะนะเลิงซ้ำอันนั้นนี่
อืม น้ำมันเอาไปนี่ โอ้ยค่ะก็ได้เลยค่ะ ทางแตะทางนั้น ไม่ได้กินมัน
คันส้มผัก เอฟซี
ไม่กว่า
ส้มผักรวมมิตร